อนคอมเมนต์หาหมู่ คอมเมนต์ให้หมู่ตามหมู่ก็นอน ลุกบ่ได้ ลมจังซี่ก็โอ้ยเป็นตาย้าน มันก็ตกหมากกกพร้าว ตกได้ตกดี ตกบ่ขาดขยะมือ มือใดก็ตก มือใดก็ตก ตกได้ตกดี ตกบ่ขาดขยะมือ มือใดก็ตก มือใดก็ตก เสียงไหล เสียงสังกะสอบ สังกะสี เอ้ย มือแฮงโลด โอ้ เขาฮ่มเขาเงาก่อนพี่น้อง ยายหักตะย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนกับฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค มันลม ยายก็บ่สบายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็หัวแต่ไข้ๆ แหน่ จังไข้เพิ่นลดๆ แหน่ มีฟ้ามีฝนเพิ่นว่า มึงแน่ลมก็ตกซื่อๆ ยายก็บ่ว่าดอก แฮงโลด โอ้ เขาฮ่มเขาเงาก่อนพี่น้อง ยายหักไปแฮงโลด โอ้ เขาฮ่มเขาเงาก่อนพี่น้อง ยายหักไป ยายก็บ่สบายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็หัวแต่ไข้ๆ แหน่ จังไข้เพิ่นลดๆ แหน่ จะเป็นเพิ่นตกได้ตกดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ตกเอาซุมื้อซุเว็น หม่องว่าบ่ตกก็บ่ตก บ่มีตกซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย จะมันโพดพะโลพะงาน เป็นหยังจังบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแหน่ พายุก็โพด พายุตอนนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่า นี่แหละนั่น นะ ลมก็พอลม คันเพิ่นตกก็ลม เป็นหยังจังบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแหน่ พายุก็โพด พายุตอนนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่ามันท่วมแล้วเด้พี่น้อง ลางหม่องมันก็ท่วมแล้ว เสียงไหล เสียงสังกะสอบ สังกะสี เอ้ย มื้อมาก็มาโลดเด้พี่น้อง ฝน คือมันเพิ่น คันหม่องตกก็ตก อ๋อ น้ำนี่สีไผ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาหูเหี่ยว ก็โพดโพ ซื่อพายุนั่น ซื่อขี้ร้ายโพดดอก สิมันจังสั่นก็บ่จักดอก จังเขาตกได้ตกดีอะพะโลมาอีกนี่ มันก็เปื่อยเท่านั้นแหล้ว โอ้ย ตกได้ตกดีซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย แฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายก็หังแต่อยู่ใกล้เฮือน ย้านเพิ่นหักเพิ่นโค่นลงมานี่ มืดมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพู้น ก็หังแต่อยู่ใกล้เฮือน ย้านเพิ่นหักเพิ่นโค่นลงมานี่ เป็นหยังจั่งบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแหน่ พายุก็โพด พายุตัวนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่าแฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายไปลมจั่งซี้ก็ โอ้ย เป็นตาย้าน มันก็ตกหมากกกพร้าว พอได้ลุกนั่งได้ คิดฮอดหมู่ก็ย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนก็ฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค นอนคอมเมนต์หาหมู่ คอมเมนต์ให้หมู่ ตามหมู่ก็นอน ลุกบ่ได้ มืดมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพู้น ก็หังแต่อยู่ใกล้เฮือน ย้านเพิ่นหักเพิ่นโค่นลงมานี่ ยายก็บ่สบายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็หัวแต่ไคๆ แหน่ จั่งไข้เพิ่นลดๆ แหน่ ย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนก็ฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค มันลม เสียงไหล เสียงสังกะสอกสังกะสี เอ้ย มื้อมาก็มาโลดเด้อพี่น้อง ฝน แต่มันเพิ่น คันหม่องตกก็ตก อ๋อ น้ำนี่สีไพเนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มมโนขึ้นมาพู้น พู้น พู้น นั่น ว่าแต่มืดมา ตกได้ตกดี ตกบ่ขาดขยะมื้อ มื้อใดก็ตก มื้อใดก็ตก ลมจั่งซี้ก็ โอ้ย เป็นตาย้าน มันก็ตกหมากกกพร้าว แฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายหังแต่ย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนก็ฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค คันลมนี่ก็เบาๆ แน่ มันเป็นนำฟ้านำฝนนี่ก็บ่จัก ฝนก็ตกได้ตกดีเนาะพี่น้องเนาะ หูเหี่ยว ก็โพดโพ ซื่อพายุนั่น ซื่อขี้ร้ายโพดดอก สิมันจั่งซั้นก็บ่จักดอก จั่งเขาตกได้ตกดี อะพะโลมาอีกนี่ มันก็เปื่อยเท่านั้นแหล้ว โอ้ย ตกได้ตกดีซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย ลมก็มาพร้อม ลมทูลมทางมา มันจักหยังจักยาตุ่มๆ ตามๆ เสียงใหม่ มีฟ้ามีฝน ผัดว่า มึงแน่ลมก็ตกซื่อๆ ยายก็บ่ว่าดอก แฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายไป ตกได้ตกดี ตกบ่ขาดขยะมื้อ มื้อใดก็ตก มื้อใดก็ตก เป็นหยังจั่งบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแน่ พายุก็โพด พายุตัวนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่ามันท่วมแล้วเด้พี่น้อง ลางหม่องมันก็ท่วมแล้ว เสียงไหล เสียงสังกะสอกสังกะสี เอ้ย มื้อมาก็มาโลดเด้พี่น้อง ฝน คือมันเพิ่น คันหม่องตกก็ตก อ๋อ น้ำนี่สีไผ่เนาะพี่น้องเนาะ นอนคอมเมนต์หาหมู่ คอมเมนต์ให้หมู่ ตามหมู่ก็นอน ลุกบ่ได้ นี่ก็เบาๆ แน่ มันเป็นนำฟ้านำฝนนี่ก็บ่จัก ฝนก็ตกได้ตกดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เบาๆ แน่ มันเป็นนำฟ้านำฝนนี่ก็บ่จัก ฝนก็ตกได้ตกดีเนาะพี่น้องเนาะ แฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายหันแต่ย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนก็ฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค คันลม ยายก็บ่สบายหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็หัวแต่ไคๆ แน่ จั่งไข้เพิ่นลดๆ แน่ ก็หันแต่อยู่ใกล้เฮือน ย้านเพิ่นหักเพิ่นโค่นลงมานี่ เป็นหยังจั่งบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแน่ พายุก็โพด พายุตัวนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่ามาอีกนี่ มันก็เปื่อยเท่านั้นแหล้ว โอ้ย ตกได้ตกดีซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย แฮงโลด โอ้ เข้าฮ่มเข้าเงาก่อนพี่น้อง ยายเฮ็ดไป จะเป็นเพิ่นตกได้ตกดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ตกเอาซุมื้อซุเว็น หม่องว่าบ่ตกก็บ่ตก บ่มีฟ้ามีฝน ผัดว่า มึงแน่ลมก็ตกซื่อๆ ยายก็บ่ว่าดอก เป็นหยังจั่งบ่ไปตกหม่องเขาบ่ตกแหน่ พายุก็โพด พายุตัวนี้มันพายุหูเหม็นบ่หรือจั่งใด มื้อนั้นก็ว่าย้านได้กับลมกับแล้ง ฝนก็ฝนซื่อๆ บ่ลมก็ไค มันลมตกซุมื้อซุเว็นเด้อพี่น้องเอ้ย จะมันโพดพะโลพะงาน ยายก็บ่สบายหลายมื้อแล้ว